สวัสดีครับ อันนี้นะครับคือ Tesla Model S Long Range Raven แล้วมันคันนี้นะใหม่เอี่ยมเลย แล้วก็ผมจะทดลองในวิดีโอนี้นะ จะลองเร่งว่ามันเร็วแค่ไหน แล้วก็ผมก็จะทดลองว่ามันเสียงดังแค่ไหนถ้ามันเก็บเสียง และที่มันพิเศษในคันนี้นะคือล้อเนี่ยมันเป็น Magnesium rims สิบเก้า นิ้ว มันเบากว่าล้อธรรมดาของ Tesla ล้อธรรมดาของ Tesla มันเป็นประมาณ สิบสาม กิโล อันนี้น้ำหนักแค่ แปด กิโลแม็กนะ แล้วก็ต้องรวมยางอีกอะก็แปลว่าทุกล้อมันเบาเบากว่า ห้า กิโล มันทำให้มันเร่งเร็วกว่ารถธรรมดาแม็กธรรมดา แล้วตอนนี้นะเราก็กำลังเตรียมกำลังชาร์จที่นี่อ่ะ แล้วเดี๋ยวจะให้คุณดูนะ ข้างในเป็นยังไง อันนี้เป็นสีสี pearl white นะ แล้วก็เอ่อข้างในวูชเป็นอย่างนี้โอ้โหเบาะสีขาวเลิศดี แล้วเราก็กำลังชาร์จ ถึง เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์แล้ว โอเค เดี๋ยวเราจะ เดี๋ยวเราจะไปแล้วนะ เราจะขับไปทางนี้ แล้วเราก็จะวัดเสียงแล้วก็จะ test เร่งนั่นนะhmm Launch number one. Launch number two. Launch number three. Launch number four. โอเค เรากลับมาที่บ้านนะ แล้วก็เราจะเช็คข้อมูลนะใน Google Sheet เนี่ยเอ่อ Model S นะ Raven อ่ะ มันเร็วนะเนี่ย ตาม specification มันจะเป็น สามจุดแปด วินาทีนะศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ว่า Tesla นี่มันมันก็เอ่อยังไงดีอ่ะ มันจะมันจะต่างกันนิดหน่อยจากที่อื่นเอ่อเพราะว่าถ้าเป็นแบรนด์อื่นนะเขาก็จะเขาก็จะนับศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ว่า Tesla เขานับหนึ่งฟุต rollout แปลว่ามันจะเริ่มนับตั้งแต่รถมันเริ่มไหลไปหนึ่งฟุตนั่นนะก่อนนะเพราะฉะนั้นนะเราต้องดูแต่ว่านี่มันดี draggy มันก็วัดหนึ่งฟุต rollout นะ มันอยู่ที่นี่เนี่ย สามจุดหกห้า เราก็ต้องเราก็ต้องเทียบ สามจุดหกห้า กับ สามจุดแปด ถ้า Tesla มันจะใช้เอ่อเบอร์แบบว่าเหมือนคันอื่นมันน่าจะเป็นประมาณ สี่ วินาที ก็เหมือนกับว่าโอเคจริง ๆ มันโกงนิดหน่อยนะใช่ มันมันตอแหลนะเทสลาตอแหลฮานี่แบบเฮ้ย <laughs> แต่ว่าที่มันสำคัญนะคือ เราใช้ล้อ Mag Rims เนี่ยที่มันเบาอ่ะมันทำให้มันเร็วกว่าสเปค แล้วก็เหมือนกันเลยนะกับ Model สาม เอ็ม ซี Hammer ตอนเราใช้ล้อ Mag Rims นะมันก็ทำให้มันเร็วกว่าสเปคนะ ศูนย์จุดหกห้า หรือว่า ศูนย์จุดหก วินาทีเร็วกว่าสเปคนะแล้วก็ถ้าเทียบกับ Model S พี แปดสิบห้า อันรุ่นเก่านะนะอันนี้นะอันนี้เป็น performance ถ้าเป็นธรรมดานะมันเป็น ห้าจุดหก วินาทีอ่ะแค่ <laughs> ผมจะให้คุณดูนะว่า เนี่ย Tesla มันพัฒนาเยอะแค่ไหนภายในเจ็ดปีอ่ะ รถธรรมดาไม่ใช่ performance มันเร็วกว่า performance เมื่อก่อนแล้วก็มันก็ต่างกันเยอะนะ Raven นี่ตอนนี้นี่มันมีมันมี autopilot มี all wheel drive เร็วกว่าแบตเตอรี่ใหญ่กว่าใช้ไฟฟ้าน้อยกว่ามันมีอะไรดีกว่าตั้งเยอะเลยสารพัดเลยแล้วก็ราคานะถ้าเราเทียบกันนะเมื่อก่อนแล้วมันทุกวันนี้ถ้าเราจะซื้อ Raven มันราคา เจ็ดแสนห้าหมื่น เหรียญที่นี่อ่ะแล้วเมื่อก่อนถ้าเราซื้อ performance เนี่ยมันก็เป็นประมาณ เจ็ดแสน แต่ว่าเราก็ต้องบวก inflation ก็แปลว่า มันราคามันเท่ากันนะนะผ่านแต่ที่ผ่านมาเนี่ยเจ็ดปีนะดีแค่ไหนนะ Tesla ฮะโอเคแล้วก็เช็คอีกอย่างนึงนะเก็บเสียงเป็นยังไง Raven อันนี้ตอนนี้เราผมอยากจะเทียบ Raven อันนี้กับ performance Raven ที่มันใช้ ยี่สิบเอ็ด นิ้วแล้วก็ เนี่ย Mag Rim นะสิบเก้า นิ้วมันน่าจะเงียบกว่าเพราะว่าล้อมันใหญ่มันล้อมันเล็กกว่ายางเยอะขึ้นแต่ว่ามันเสียงดังกว่า เนี่ยผมก็งงเลยว่าโหมันจริงเหรอเนี่ยมันเสียงดังกว่าหรือว่ามันที่จริงมันเท่ากันแล้วนะเป๊ะเป๊ะเป๊ะเลยเนี่ยมันน่าจะเงียบเงียบกว่าประมาณหนึ่งถึงสองเดซิเบลเลย ก็ อันนี้นี่คงจะเป็นเกี่ยวกับว่า Michelin Pilot Sport แล้วก็ Michelin Privacy เอ้ย Primacy มันมันเก็บเสียงดีมันมี acoustic foam มันมีโฟมในยางนะผมก็เคยเห็นนะใน Model สามเหมือนกันนะว่า Michelin นี่นะมันเก็บเสียงดีก็ถ้ามันสำคัญก็น่าจะซื้อ Michelin หรือว่าซื้อแบบอื่นถ้าอันนี้วินหนุนเนี่ยมันเป็นมันเป็นยางจีนนะ <laughs> คน Thai ไม่ชอบของจีน <laughs> โอเค <laughs> คงจะเป็นแค่นี้นะครับขอบคุณที่คุณดูไปแล้วนะแล้วก็เราก็ปะกันใหม่สวัสดีครับ